ผมไปหาหมอผมมีไข้
อ๋อเป็นไข้
ชื่ออะไรชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
ชื่อเอครับ
เอ๋
สูบบุหรี่ได้ไหมเนี่ย
ไม่นี่บัตรทัด
ทัดเป็นไรทำอะไรเนี่ย ทำอะไร
ไม่เด็กแล้วผมจะจุดให้เด็กเล่น
เหรอ อ๋อบ้านอยู่ตรงไหนวะเนี่ยฮะ
หนูอยู่กรุงเทพค่ะ
เหรอเพิ่งมาเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
อืมทำงานอะไรที่กรุงเทพอ่ะ
ทำงานบริษัทค่ะ
เหรอ ตัดผมด้วยร้านสอก็มีไม่ไปตัดที่ไหนอ่ะ
กรุงเทพมีหนูยังไม่ตัดเลย
ร้านนี้มันตัด ผมไม่ตัดผมไม่ตัด
อันนี้ช่างถูกใจก็เลยอยากไปตัด
เหรอโอ้แปลกเนาะ
นี่มีช่างประจำตัว
เหรอมีจังตัวด้วย
ดูหน่อยเนาะตำรวจเนาะ
ต้องล็อก ที่รู้ๆตรวจเยี่ยวอยู่แล้วถ่ายไว้เอ็งถ่ายไว้
เออ
ถ่ายเฮ้ยถ่ายเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเออเออถ่ายดีมากเลย อ่ะลงรถดิจะดูฟังรถ
ไม่หนูก็กลัวเหมือนกัน หนูเห็นใน Facebook เยอะแยะ
เออเออลงทางโน้นสิอ่ะไปไป
ใช่ใช่ใช่
หนูก็ป้องกันหนูเหมือนกัน
เราเป็นคนไทยเราต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะเพราะว่าเจ้าที่ปกป้องพวกท่านนั่นแหละ รู้ไหม
ไม่ปกป้องแล้วทำไมต้องตรวจยงตรวจเยี่ยวทุกที่เลยอ่ะ
อ้าว เออไปศึกษาข้อกฎหมายนะผมไม่เถียงคุณแล้ว
มาผมจะได้ไป
นี่อะไรอะเหล้าปลา
ผมไปหาหมอเดี๋ยวไม่ทัน
ไม่รู้
เนี่ยเหล้าอะเหล้าปลาเนาะไม่เป็นไร
ผมจะไม่ทันนั่นน่ะ
เอ้ยดูในรถหน่อยเนาะ
ตำรวจ
เดี๋ยวผม
ตายแล้ว
ก็ผมก็อยากถ่ายมากเหมือนกันนะ
ผมจะไปตรวจเยี่ยวเนี่ย
เดี๋ยวดูกับคนรถก่อน
เออดูของคนรถนะ
ดูก่อนเนาะ
ผมสบายใจอยู่แล้วรถผมไม่มีอะไรหรอก
เออก็สบายใจก็สบายใจแค่นั้นเลย
งัดออกมาเลย
ไม่มีอะไรความบริสุทธิ์ใจ
ไม่หนูก็บริสุทธิ์ใจเหมือนกันแต่หนูก็กลัวโดนเหมือนกันค่ะ
ว่าทำไมเนี่ยมีที่แจ้งอยู่นะเบอร์โทรก็มีหมดไม่เป็นไรเรา
เพราะว่า
เดี๋ยวนี้เขากัดกันตามกลางป่าเนี่ย
ไม่พี่หนูไม่อยากว่านะ ตำรวจดีไม่ดีมีเยอะแยะ
มันถนนไหมครับ
ไม่
ไม่แต่เนี่ยมันไม่ใช่ทางหลวงหรือ
ถามเฉย
เอาไปไหมมันไม่เกี่ยวไอ้หนูเรียนมาเปล่า
เปล่า เรียนค่ะพี่
เขาบอกว่า
เราเป็นคนไทยเราต้องให้ความร่วมมือเนาะ
ที่นี้อ่ะที่มันเป็น
รักษาพวกเราอยู่แล้วหน้าที่
นะมันเป็นเส้นทางพวกยาอะไรผ่านอะไรกันเยอะ
อันนี้หนูไม่ทราบค่ะเพราะหนูว่าเพิ่งมาจากกรุงเทพ
ก็รู้แล้ว คนอื่นเขาไม่เห็นมีอะไรเลย มีปัญหา
ไม่หนูก็กลัวเหมือนกันค่ะคุณตำรวจ
ไม่มีอะไรไปยัดไม่มี
คุณสารวัตรหนูก็กลัวเหมือนกัน
เนาะ ไม่มี เราทำตามหน้าที่ของเรา
ใครดูบุหรี่อ่ะแฟนเหรอ
เนาะ
ค่ะใช่
ทิ้งเงี้ย เดี๋ยว
ไม่มีอะไรเนาะ
ขอบัตรด้วยเนาะเดี๋ยว
บัตรอะไรคะ
จดชื่อที่อยู่ไปหน่อย บัตรประชาชนเราอะบัตรอะไรก็ได้ ขอรายละเอียดนิดนึง
เพื่ออะไรคะ
ก็จดชื่อที่อยู่การจดรถการตรวจค้นเนี่ยเดี๋ยวจะบันทึกการตรวจค้นด้วยว่าไม่พบอะไร นะ
โอเคค่ะโอเค ได้ให้ได้ถ้างั้นน่ะ
ดีไหม ดีไหม เดี๋ยวบันทึกหน่อย
ค่ะเดี๋ยวเอาบัตรประชาชนหนูก็ได้ค่ะ
ไปนู่นเลยปะหน้ารถ
เดี๋ยวขอปิดรถก่อนค่ะ กุญแจรถ
ไปขอรายละเอียด
เดี๋ยวนี้เขาเลิกกันหมดแล้ว
ประเทศไทยจะได้เจริญนะเขาเลิกหมดอ่ะ
ผมไม่ดูดผมไม่ดูดแล้ว
ไม่หนูก็อยากให้ประเทศไทย
ผมไม่ดูดแล้ว
ประเทศไทยจะได้เจริญ
เจริญเหมือนกัน
ผมไม่ดูหรอกผมไม่ได้ดูด
ใช่ไหม ถ้ามีกลุ่มคนพวกนี้นี่
จริง ผมเพิ่งโดนตรวจไปอยู่3 วันที่แล้วโดนสืบด้วยที่กรุงเทพ
เออ เออ เออรู้แล้ว ประเทศไทยจะได้เจริญไงเพราะถ้าไม่มีใครสูบไม่มีใครเสพไปยุ่งกับยานะ เจริญกว่านี้เยอะ นะ เออ
สน.วังประสภ.วังประจบ
อันนี้
เนาะมีบัตรไหมมีบัตรไหม
มี
เอาใครคนขับ
นี้วันที
ไปเซ็นชื่อ่โน่นไปตรวจค้นรถรับคนขับไป
มาเซ็นด้วย
นั่นคนผู้โดยสาร
วันนี้วันที่3เนาะ
ทำไมน่ะเซ็นไหมน่ะ
ไม่ตรวจค้นรถไม่พบ
อธิบายให้แฟนเลยแฟนอธิบายให้
อ๋อ
สิ่งของผิดกฎหมายอะไรเงี้ยนะ
ฟังสิ นี่ผมอธิบายให้แฟนเขาฟังแล้วให้แฟนอธิบายให้ฟังสิ
แค่นั้นแหละ
มาแล้วครับผมจะได้
คนอะไรไม่เข้าใจ
จะได้ไป
เซ็น
2ตรวจค้นรถไม่พบนะเดี๋ยวยี่ห้อรถอะไร ไอ้
เชฟโรเลตค่ะ
เชฟโรเลต
โอ้ยไปหาหมอฉีดยาหายไข้เลย
เชฟ โรเลต
ไม่ต้องตัดแล้วผมอะไปไม่ทันแล้ว
โรเลตสีดำ
ไปหาหมอจ้ะ
ทะเบียน ป้ายแดง1 สบรศรี9797
9797ค่ะ
แล้วไปที่ด่านอื่นเขาอย่างนี้ไหมเนี่ยเรื่องมากงี้ไหม
97
อย่างนี้เลยผม
97ชื่ออะไรครับเนาะ
ไม่ค่อยชอบด้วยมาปุ๊บมาอย่างนี้มาตรวจเยี่ยวผม พ้นรถปุ๊บแล้วตรวจเยี่ยวอ่ะแล้วอะไรอีกกันเนี่ย
ไอ้หนุ่มไอ้
แล้วเองก็ให้ความร่วมมือดี
ผมก็ไม่ค่อยชอบ
ค่ะ
ไหม
เดี๋ยว
ดีครับผม
ชื่ออะไร
แล้วเป็นไร
ก็อย่างเงี้ยมาตรวจครับเลย
นะแฟนชื่ออะไรนะ
ปกินิร
ตรวจครับ
แล้วทุกคนเขาก็ยัง
เดชค่ะ
ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยอะ
ปากีตัวนี้ป่ะต่อเต่านะ
ใช่ค่ะ
นิ
แปลกเนาะคน
ละเดชใช่ไหม นี่ไหม เพิ่น
มา
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
นี่ผมอยู่ข้างบ้านยายใหม่อ่ะ
มีบัตรไหมบัตรให้เขาหน่อยสิ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ มีบัตร
มีแต่บัตรหนูเขาไม่ได้พกกระเป๋าตังค์มีแต่ของหนูเนี่ย
บัตรเมื่อกี้
บ้านเลขที่อะไรเนาะ
เอาบัตรไว้กับขี่มาดิเธอ
จะได้รู้ว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ไหม
ไม่ใช่คนแถวนี้เหรอ
คนบ้านนี้
หนูไม่ใช่คนแถวนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้
แต่เขาอะคนแถวนี้เขามาเยี่ยมแม่ อันนี้เดือนแม่เดือนวันแม่เขาก็เลยมา
อ๋อ สิงหามาเยี่ยม มันจำบ้านเลขที่ไม่ได้
11/6 หมู่ 4ครับ
11/6 หมู่
ตำบลอะไรวังประจบเหรอ
4 ตำบลวังพระจบเนาะ
วางมาจบนี่นะครับ
ลืมบ้านเลขที่เลยเนาะ
ผมไม่ค่อยได้กลับ
เดี๋ยว
ไม่ค่อยได้บอก
ไม่ค่อยจะกลับบ้านคนรถ เดี๋ยว จะให้
นี่เขาทำบันทึกอะไรเนี่ย
บันทึกตรวจค้นรถไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายไม่มีอะไรหรอกไอ้นะ
อ๋อ ไม่ผมก็เคยโดน
ต้องรู้บ้างนะต้องไปเรียนกฎหมายบ้างเนาะพวกเราสังคมประเทศไทยมันจะได้
ต้องรู้บ้างอายุเท่าไหร่เนาะ อายุเท่าไหร่
28แล้ว
เจริญ
ไม่
28
ปกติมันต้องมีไฟด้วยไหมคะถ้าตั้งด่านแบบนี้
รู้ไหมใกล้ๆว่า
อันนี้เขาเรียกจุดสกัด
รู้จักกันครับ
ไม่ใช่ด่านเข้าใจไหม สกัดทุกอย่างเลยเนี่ยเส้นทางลัดเนี่ยเข้าใจไหม
ผมถึงว่า
ไม่ใช่ด่าน
เมื่อกี้เขาพริบไฟทำไมวะ
ไหนกับพี่ไฟไหนใครพี่ไฟให้อีก รถคันเมื่อกี้เหรอ
ใช่ ผมว่าแล้วแปลกๆก็เมงด่าน
นี่มาสกัดไอ้พวกยามันเข้ามาเส้นนี้กันไงมาจากทางในเมือง
นั่นเขาดักนกอะไรมา
ประมาณเวลาเท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่เนี่ยกัน
เดี๋ยวนะ
เวลา
แป๊บนึง